สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงเจริญมาอีกแล้วนะครับ ก่อนชมคลิปนี้นะอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ลุงเจริญด้วยนะครับ เพื่อให้เป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลุงเจริญก็จะมานะครับ เรียนรู้ภาษากัมพูชาแล้วก็ทำงานไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยนะครับ จะได้มีคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อนะครับ วันนี้ลุงเจริญมาซ่อมประตูบ้านลูกค้านะครับ เปลี่ยนล้อประตู ก็จะมีภาษากัมพูชาสอดแทรกไปนะครับ มามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ในลุงเจริญจะไปบ้านลูกค้ารถติดไฟแดงอยู่ก็เห็นสะพานนะครับ สะพานภาษากัมพูชาเขาเรียกว่าสเปียนอากะ หมายถึงสะพานรถข้ามนะครับสเปียนอากะ ถ้าแปลตรงๆภาษาก็สะพานลอยฟ้านะครับ สะพานลอยฟ้า สเปียนอากะ สะพานรถข้ามนะครับ สำหรับបងប្អូនកម្ពុជា อ่า อ่า สเปียน สเปียนอากะ สเปียนอากะ ประทะ สะพานรถข้าม สะพานรถข้ามนะครับ สะพานข้ามแยกนะครับ สะพานข้ามแยก อ่า มาเจออีกแล้วครับ คราวนี้เจอตึกสูงนะครับ ตึกสูง ภาษากัมพูชาบอกอาเกีย อาเกียขปัว อาเกียก็คืออาคารนั่นแหละครับนะ อาเกียขปัว ขปัวคือ ขปัวแปลว่าสูงนะครับ ขปัว ถ้าเราฟังเขาพูดคำเดียวเขาจะได้ยินคำเดียวนะครับ ปัว ปัวนะครับ อาเกียขปัว ตึกระฟ้านะครับ ตึกระฟ้าหรือว่าตึกสูง อาเกียขปัว ตึกระฟ้า ตึกสูง ต่อมานะครับ คำว่าสะพานลอย สะพานลอยเดินข้ามเลยนะครับ สะพานคนข้าม เขาเรียกว่ากัมพูชาบอกอะสเปียนสำหรับมนุดา สเปียนสำหรับมนุดา สเปียนก็คือสะพานนะครับ สำหรับก็คือสำหรับกับมนุ มนุก็คนนะครับ ดาก็เดินนะครับ สะพานลอย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งอ่า สเปียนอากะก็ได้นะครับ สเปียนอากะ นะครับ เรียกได้ครับ สะพานลอยบ้านเรานี่มีเอาไว้บังแดดสำหรับบางท่านนะครับ สำหรับบางท่านชอบ เอาสะพานมาบังแดดระวังนะครับ เกิดอุบัติเหตุ ถ้าเกิดอุบัติเหตุในใต้สะพานลอยเนี่ยนะครับ ทางบริษัทประกันเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับเห็นเขามีกฎหมายบอกว่าภายในกี่เมตรกี่เมตรนี่แหละครับลุงเจริญก็เคยอ่านดูนะครับ ก็ดูแลสุขภาพรักษากฎระเบียบด้วยนะครับ ข้ามสะพานลอยข้ามทางม้าลายนะครับ เอามาเจอรถนะครับ รถภาษากัมพูชาบอกว่าลานนะครับ อ่า กัมพูเจีย อ่า เยลาน อ่า ประทา อ่า ภาษาไทยรถ รถ นะ ลาน ประทารถ เอาเข้ามาในซอยแล้วครับในซอยเขาเรียกถนนซอยเขาเรียกพะโลพะโลลมพะโลลมนะ พะโลตูดพะโลตูดก็คือถนนเล็กนะครับนะพะโลลมแล้วพะโลตูดและมีอีกหลายชื่อครับ กัมพูเชียพะโลลมพะโลลมอ่า ไทยอ่าเนท้าซอยซอยพะโลลม พะโลพะโลลมซอย ถึงบ้านลูกค้าแล้วถึงบ้านลูกค้าแล้วภาษากัมพูชาบอกอ่ามกดอลพเตียอาอติทิจนมกดอลพเตียอติทิจนมกดอลก็คือมาถึงนะครับพเตียก็บ้าน ลูกค้าอติทิจนนะครับอติทิจน ลูกค้า มกดอลพเตียอติทิจนมาถึงบ้านลูกค้าแล้ว ครับมาถึงบ้านลูกค้าทีนี้ก็มาเปลี่ยนล้อประตูนะครับเปลี่ยนล้อประตูภาษากัมพูชาบอกอ่ากาจำนวดกองทเวียกาจำนวดกองทเวียแต่เราอ่านออกเสียงคล้ายๆออกทอทหารนะครับทเวียแต่ถ้าสะกดออกตัวต่อเต่านะครับกาจำนวดกองทเวียการจำนวดก็คือทดแทนนะครับกองก็ล้อทเวียทเวียก็ประตูนะครับ บองโอนกัมพูเชีย ไปท้าไปท้าการจำนวนกองทเวีย ไปท้าเปลี่ยนล้อประตูเปลี่ยนล้อประตู การจำนวนประท้าเปลี่ยน กองประท้าล้อ ทเวียประท้าประตู เปลี่ยนล้อประตู การจำนวนกองทเวียเปลี่ยนล้อประตู